สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ ข้อมูลคนใกล้ชิด เขาคบกันป่ะ จากวงในพูดถึงสถานะสามีแห่งชาติหลานดาราดังหลังลือซุ่มคบ คบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจริงๆครับสำหรับสามีแห่งชาติเคลลี่ธนภัทรกับพลอยไพลินภมรมนตรีหลานสาวพระเอกรุ่นใหญ่แซมยุรนันท์ ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไม่มีการพูดถึงสถานะชัดเจน แต่ที่เห็นคือในอินสตาแกรมของหนุ่มเคลลี่นั้นมีภาพหวานๆออกมาให้ชมกันฟินมากล่าสุดแซมยุรนันท์ในฐานะคุณอาของสาวพลอยก็ได้ออกมาตอบว่า ไม่อยากก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวที่มีข่าวลือว่าซุ่มคบกันยังไงก็ตามแต่มองว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีหากทั้งคู่คบกันจริง ส่วนตัวไม่ได้ถามก่อนหน้านี้ก็บังเอิญเจอที่ภูเก็ตก็รู้ว่าเขามาด้วยกันก็ไม่รู้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่และไม่น่าห่วงหากหลานสาวจะเลือกคบใคร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ